บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศรอลีศอดรีวะยัสลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ เราขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้มาอยู่ในอุมมะฮ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่มีหลักคำสอนในการที่จะสร้าง ให้เป็นคนดีและให้เป็นลูกที่ซอเลห์ ฉะนั้นคลิปนี้อยากที่จะนำเสนอกับพี่น้องนั้นก็คือว่า ทำอย่างไรที่เราจะให้คนรุ่นใหม่หรือลูกหลานของเราเป็นคนดีเป็นลูกที่ซอเลห์เพื่อที่เขาจะได้เป็นผู้ที่ได้ทำหน้าที่ในสังคม แทนเราต่อไป พี่น้องที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เรา ในครอบครัว ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่จะต้องให้การ อบรม ให้การสั่งสอนแก่บุตรหลานของเราเพื่อที่จะให้เขาเป็นคนดีเพื่อที่จะให้เขาเป็นลูกที่ซอเลห์ เพราะเราจะต้องนะครับพ่อแม่จะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผู้ที่เป็นลูกนี้จะต้องมาแทนที่เราจะต้องมาทำหน้าที่แทนเราเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสร้างให้เขาเป็นคนดีให้เป็นลูกที่ซอเลห์นั้นนะเขาก็จะทำประโยชน์ให้กับตัวของเขาและเขาก็จะได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไป ฉะนั้นพี่น้องที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามาดูเทคนิคนะครับ ซึ่งอาจจะมีอยู่มากมายแต่อยากที่จะขอนำเสนอนะครับบางข้อเพื่อที่จะเป็น วิธีการที่จะทำให้ลูกของเราเป็นลูกที่ดีและก็เป็นลูกที่ซอเลห์ได้นะครับประการที่หนึ่งก็คือเราให้เขารู้จักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนั่นก็คือการที่เขามี ความเชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ ทรงสร้างนะครับสรรพสิ่งต่างๆรวมทั้งบรรดามนุษย์ ต่างหลายนะครับและก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงควบคุมเป็นผู้ทรงบริหารนะครับและก็ให้รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮฺทรงกำหนดนะครับในสภาวะการต่างๆนั้นนะครับเป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือการที่ให้เขาได้มีความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองก็คือเราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการละหมาดนะครับเราจะต้องเน้นหนักให้ลูกของเรานั้นเพราะการละหมาดนั้นถือว่าเป็นต้นทุนนะครับของผู้ศรัทธาที่เขาจะต้องพึงปฏิบัติทุกๆคนเมื่ออาเกนบัลเล็กแล้วนะครับเพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้มีความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นสิ่งที่จะให้เราได้รับการปกป้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการละหมาดนั้นคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ใดก็ตามที่เขาเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเป็นผู้ที่ให้ทางนำแก่เขา ประการต่อมาก็คือ เราจะให้ลูกของเรานั้นเป็นผู้ที่ได้ศึกษานะครับเรียนรู้นะครับทางสองทางไม่ว่าจะเป็นทางโลกและก็ทางอาคิเราะห์ทางอาคิเราะห์นั้นเขาก็จะได้เรียนรู้หลักการปฏิบัติหลักการศรัทธาของเขาให้มีความถูกต้องนะครับสิ่งใดเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับเขาก็จะต้องละเว้นในหลักการของอิสลามและการเรียนทางโลกนี่ก็คือให้เขาได้มีความ ชอบที่จะเรียนในสาขาอาชีพใดก็แล้วแต่ให้เขามีความเชี่ยวชาญให้มีความชำนาญนะครับเพื่อเขาที่จะได้เป็นประโยชน์ให้กับสังคมต่อไป เฉพาะ การเรียนอัลกุรอานนะครับ ลูกๆของเราทุกคนนะครับจะต้องสามารถที่จะอ่านได้และก็สามารถที่จะ นำมาสู่การปฏิบัติได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาที่เราจะต้องให้ลูกๆของเราได้มีโอกาสนั่นก็คือการที่เราจะต้องสร้างบรรยากาศในบ้านนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับผู้เป็นป้าเป็นมาจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ทำอย่างไรที่ให้ได้มีการอบรมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของมารยาทที่จะสอนให้กับลูกก่อนอื่นป้ามาจะต้องเป็นแบบอย่างในเรื่องของมารยาทที่ดีด้วยนะครับสอนให้ลูก ของเรานั้นเป็นผู้ที่นอบน้อมนะครับเป็นผู้ที่ให้เกียรติต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะ สอนให้เขาได้รู้ถึงหลักชะรีอะห์นะครับทำอย่างไรที่จะให้ตัวของเขานะครับอยู่โดยกับผู้อื่นโดยกับ ให้ประโยชน์กับผู้อื่นด้วย นะครับ ประการต่อมาก็คือเราจะต้องให้ลูกหลานของเรานะครับให้ความสำคัญกับมัสยิดเพราะมัสยิดนั้นเป็นสถานที่ที่รอซูลุลลอฮ์ได้ให้เป็นศูนย์อำนวยประโยชน์ แก่ มุสลิมนะครับ เพราะฉะนั้นมัสยิดนั้นนอกเหนือจากการที่เราไปละหมาดแล้วนะยังมีกิจกรรมอีกหลากหลายนะครับที่มัสยิดเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างบรรยากาศให้ลูกของเรานั้นมีความชอบในมัสยิดเช่นเดียวกัน นะครับประการต่อมาก็คือเราจะต้องให้ลูกๆของเรานั้นนะครับได้คบค้าสมาคมกับเพื่อนที่ดีๆนะครับเพราะการที่ได้มีโอกาสคบค้าสมาคมกับเพื่อนที่ดีๆนั้นก็จะนำพาเขาไปสู่ความดีด้วยนะครับ เด็ก หรือว่าเพื่อนนะครับที่เอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนลูกของเราก็ จะสนใจในเรื่องของการเรียน เพื่อนของลูกของเรานะครับก็เอาใจใส่ในเรื่องของ การทำความดีให้กับสังคมลูกของเราก็จะเป็นผู้ที่ทำความดีให้กับสังคมเช่นเดียวกันนะครับนี่คือเราจะต้องเลือกสรรนะครับลูกๆของเราแนะนำลูกของเราให้คบค้าสมาคมกับเพื่อนที่ดีๆประการต่อมาก็คือ เราจะต้อง ให้มีการ นาซีฮัตตักเตือน นะครับคนในครอบครัวของเราอยู่บ่อยๆเพราะเด็กตีนะครับอาจจะมีความผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะยังไม่รู้เราในฐานะที่เป็นผู้ ปกครองก็จะต้องให้แนะนำในสิ่งที่ถูกต้องให้กับลูกนะครับและก็สิ่งใดที่ผิดพลาดเราก็จะต้องห้ามปรามนะครับอย่าให้เขาพึงกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับนี่คือ สิ่งที่ได้นำมากล่าวนะครับเพียงบางส่วนนะครับที่จะทำให้ลูกหลานของเราเป็นลูกที่ซอและนะครับและก็เมื่อเขาเป็นลูกที่ซอและเป็นลูกที่ดีแล้วนะครับอามันความดีนะครับลูกๆของเราที่ทำมันก็จะตกลงมายังผู้ปกครองผู้ที่เป็นป้าเป็นหมาเช่นเดียวกันความดีที่ลูกของเราได้ประกอบนะครับก็จะตกลงมายังผู้ที่เป็นป้าเป็นหมาเช่นเดียวกันขอขอคว้าคลิปอันนี้นะครับในการเตือนตัวของผมและกับพี่น้องวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์